สวัสดีค่ะ พบกับสุรถมือสองนะคะ วันนี้สุมาพร้อมกับน้อง X Series อีกแล้วนะคะ กับ ISUZU DMAX X Series สองจุดห้า Z เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า คันนี้เป็นรถบ้านนำมาเทิร์นเดี๋ยวสุจะพาไปดูในส่วนของสภาพสวยๆ รอบๆคันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ยี่ห้อสีแดงเด่นชัดมากเลยนะคะ กระจังหน้าสีเทาดำนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้สวยมากนะคะสำหรับคันนี้สภาพโดยรวมนะคะ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ขอให้เป็นในส่วนของป้ายแดงเนาะนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของรถมือสองนะคะ และคันนี้เป็นในส่วนของรถบ้านด้วยนะคะ ขนาดยางที่ใช้นะคะ ขนาด สองหกห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ล้อแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กสวยมากนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ ทักหาสู่ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ รับประกันบอดี้โครงสร้างเดิมไม่มีในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบห้า นี่ Highlander นะคะ ในส่วนของ กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ มือจับเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ตัดกับสีของตัวน้องเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้า นะคะ สัญลักษณ์ตัว X นะคะ อยู่ข้างๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นในส่วนของรุ่นของเขา X Series นะคะ ภายในเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำแน่นๆ ปึกๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีดำทั้งคันเลยนะคะ นะคะ นะไม่มีการนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำไม่มีในส่วนของการนะคะ ทำสีทั้งคันนะคะ แต่ถามว่ามีการเก็บรายละเอียดของสีไหมต้องบอกว่ามีอยู่แล้วนะคะ ตามสภาพของรถมือสองนะคะ แต่เราไม่ได้เก็บทั้งคันนะคะ เราจะเก็บเป็นบางจุดนะคะ ที่มีริ้วรอยนะคะของนะคะการโดนหินกรวดดินทรายในการใช้งานของตัวรถนะคะ รถคันนี้นะคะสวยมากนะคะ ไฟท้ายแบบไฟทับทิมเลยนะไฟทับทิมคู่มีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะคะ นี่ นะกระบะถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะนี่อยู่ด้านบนเลยนะคะ มีในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ชุด roll bar ให้นะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านใต้นะคะ มีอะไหล่ให้นะคะยางอะไหล่ด้านใต้มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max สองจุดห้า X Series นี่นะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า X Series ปี สองพันสิบห้า เป็นรถบ้านนะสำหรับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลย ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ เบาะหนังแน่นปึกๆแบบนี้เลย นะคะ นี่นะคะ อ่านะคะ ด้านหลังนะคะสมบูรณ์มากเลยทุกจุดนะคะ พรมถือว่ายังไม่มีการที่ใช้งานหนักเลย สำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆ กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะคะ กุญแจนะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน อ๋อต้องขอโทษค่ะคันนี้เป็นในส่วนของพวงมาลัยแบบสามก้านนะได้พวงมาลัยแบบสามก้านนะคะคันนี้ใช้งานแต่ถนนไป หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสอง กิโลนะคะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start Stop นะคะนี่นะคะอยู่ใต้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะหน้าจอนะคะ พลาสติกไม่แกะเลย นะคะ เป็นหน้าจอนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ เล่นในส่วนของ ซี ดี วิทยุได้เลยนะคะ นะคะ เอนะคะปรับอนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะมีในส่วนของช่อง เก็บของ ให้นะคะที่วางแก้วครบเลย นะคะในส่วนของจุดไฟด้านบนนะคะครบเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่กำลังตามหารถนะคะสี่ประตูนะคะของ Isuzu D-Max นะต้องไม่พลาดคันนี้เลย เอาเครื่องนะคะ สังเกตเลยนะคะ น็อตนะคะทุกจุดนะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ อยู่ครบเลย สุดโบดมากนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถบ้านเครื่องยนต์ สองจุดห้า แซด นะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะก็ไม่มีหย่อนยานเลยนะคะถือว่าคันนี้ใช้งานไม่หนักเลยนะใช้งานไม่หนักเลยนะคะในส่วนของแผ่นรองฉนวนกันร้อนนะคะห้องเครื่องนะคะไม่มีหย่อนยานไม่มีหยุด หลุดลุ่ยนะคะหยดย้อยลงมาเลยนะคะในส่วนนี้ นะคะสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถนะคะกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงนะคะเป็นสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาของ Isuzu D-Max X Series นะคะสนใจคันนี้ทักหาสุได้เลย ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ